และนี่ก็เป็นข้อผิดพลาดในเรื่องของการทานอาหารสำหรับคนที่ต้องการสร้างกล้ามเนื้อเพิ่มกล้ามเนื้อนะครับที่ผมพบบ่อยมากๆรวมทั้งผมเองเนี่ยก็เคยเป็นแบบนั้นมาก่อนด้วยอย่างแรกเลยนะครับนั่นก็คือการทานเยอะหรือน้อยเกินไปกว่าที่ควรจะเป็นนะครับผมยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณเผาผลาญอยู่ที่วันละประมาณ 2,000 แคลแล้วคุณบอกว่าต้องการเพิ่มกล้ามเนื้อเพิ่มน้ำหนักนะครับคุณทานไปวันละ 3,000 แคลหรือที่เขาเรียกกันว่า dirty bulk นะครับหรือว่าการเพิ่มน้ำหนักแบบเร็วๆแล้วหวังว่ามันจะเป็นกล้ามเนื้อความจริงก็คือร่างกายของเรานะฮะมันมีความสามารถในการสร้างกล้ามเนื้อขีดจำกัดในช่วงเวลาหนึ่งๆนะครับโอ้อย่างเร็วนะเดือนหนึ่งก็1กิโล2กิโลในผู้เริ่มต้นเนี่ยอัตราการสร้างกล้ามเนื้อตรงนี้ก็เร็วมากๆแล้วยิ่งคนที่มีกล้ามเนื้อเยอะมากๆแล้วนะครับอย่างคนที่ train มาแบบอย่างผมเนี่ย train มา11ปีแล้วนะครับโดยที่ไม่ได้ใช้ยาและฮอร์โมนใดๆทั้งสิ้นการที่ผมจะเพิ่มกล้ามเนื้อปีนึงเนี่ย2กิโลกรัมมันก็เป็นเรื่องที่ท้าทายมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเพิ่มน้ำหนักเร็วๆไม่ใช่เรื่องดีครับแล้วคุณจะได้ไขมันมาปริมาณมากซึ่งจะต้องมาเสียเวลาเอาออกในภายหลังผมแนะนำว่าบวกพลังงานจากเดิมนะครับไม่เกิน500แคลถ้าเกิดใครไม่ทราบว่าวันหนึ่งเนี่ยเราเผาผลาญเท่าไหร่เข้าไปที่ Google นะครับ TDEE นะครับ search เข้ามาเลยนะครับการเผาผลาญต่อวันของคุณเนี่ยมันจะออกมานะครับแล้วคุณก็ทานเพิ่มขึ้นกว่านั้นอีกเล็กน้อยนะครับทีนี้ในมุมของคนที่ diet บ้างเฮ้ย diet มันจะช่วยสร้างกล้ามเนื้อได้ด้วยเหรอแน่นอนครับถ้าเกิดคุณมีโปรแกรม weight training ที่ดีที่มากเพียงพอจำนวนเซตนะครับมันจะทำให้ร่างกายกระตุ้นการสร้างกล้ามเนื้อได้ในระดับคนที่เป็นผู้เริ่มฝึกนะครับหรือฝึกมาได้สักพักแล้วแต่คนที่ฝึกมานานแล้วนะครับมีความ advance ฝึกมาแบบอย่าง5ปี10ปีขึ้นเนี่ยแบบผมเนี่ยนะครับการที่หวังว่าช่วง diet เนี่ยมันจะมาช่วยสร้างกล้ามเนื้อได้เนี่ยนะครับมันก็แทบจะยากแล้วเอาแค่รักษากล้ามเนื้อไว้ก็พอนะครับเพราะว่าร่างกายยิ่งมีปริมาณกล้ามเนื้อมากจำไว้เลยนะฮะ การที่กล้ามเนื้อจะสลายออกไปเนี่ยมันจะยิ่งง่ายเพราะร่างกายมองว่ามันเกินความจำเป็นที่เราจะอยู่บนโลกมนุษย์โลกมนุษย์นี้มีแรงโน้มถ่วงระดับหนึ่งเพื่อให้ร่างกายมีกล้ามเนื้อที่เพียงพอระดับที่เหมาะสมกับแรงโน้มถ่วงฉะนั้นแล้วนะครับถ้าเกิดเรา diet อยู่นะครับผมก็เคยสอนไว้แล้วว่าเราจะต้อง weight training จำนวนเซตที่สูงเพียงพอเพื่อให้ร่างกายรับรู้ว่าเฮ้ยคุณต้องมีกล้ามเนื้อนั้นอยู่นะครับและที่สำคัญครับอย่าตัดพลังงานจากอาหารเยอะเกินไปหลายคนรีบนะครับ จำอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมบอกก็คือถ้าคุณต้องการลดเร็วๆจะลดได้ไม่นานนะครับผมสอนไว้ในสูตรที่เรียกว่า mini cut นะครับอันนี้ถ้าใครอยากเรียนรู้เพิ่มเติมเนี่ยผมมีทั้ง Ebook แล้วก็คอร์สสอนออนไลน์เลยนะครับสูตร diet แบบรวดเร็ว mini cut นะครับซึ่งการที่เราลดไขมันแบบรวดเร็วเนี่ยเราจะทำไม่นานนะครับแล้วมีโอกาสเสี่ยงกล้ามเนื้อหายถ้าเกิดคุณทำนานเกินไป โอกาสโยโย่ก็ยิ่งสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนพยายามไปตัดแคลเยอะผมแนะนำว่าอย่าทำนานนะครับหรือถ้าใครต้องการลดไขมันเชิงยาวๆเนี่ยลดจากเดิมนะครับ500แคลไม่เกินนี้พอผ่าน 2,000 แคลใช่ไหมที่คุณเช็คมาเมื่อกี้นะครับทานประมาณ 1,400 1,500 ผมว่าเฮ้ยมันเพียงพอแล้วถ้าเกิดคุณตัดพลังงานเยอะจะเอาพลังงานที่ไหนไปรักษากล้ามเนื้อไปสร้างกล้ามเนื้อครับ และข้อผิดพลาดข้อที่2ครับนั่นคือการทานโปรตีน สูงเกินไปนะครับฟังไม่ผิดฮะ แน่นอนครับการทานโปรตีนเยอะเป็นเรื่องที่ดีแต่ต้องดูด้วยว่าเฮ้ยคนคนนั้นเนี่ย มีความสามารถเพียงพอในการที่จะกระตุ้นการสังเคราะห์โปรตีนหรือนำโปรตีนไปใช้ได้เหมาะสมหรือเปล่านะครับถ้าเกิดคุณเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆนะครับแล้ว weight training แค่4วันต่อสัปดาห์ บางคนบอก4วันก็เยอะแล้วนะครับแต่4วันต่อสัปดาห์เนี่ยอย่าลืมว่าเรากระตุ้นการสังเคราะห์โปรตีนได้บ่อยแค่ไหนนะครับกล้ามเนื้อแต่ละส่วนนะครับสามารถ train อาทิตย์หนึ่งเนี่ยได้ 2-3 ครั้งนั่นหมายความว่าถ้าเกิดคุณ train ครั้งหนึ่งคุณกระตุ้นการสังเคราะห์โปรตีนทีหนึ่งแล้วอัตราการสังเคราะห์โปรตีนเนี่ยมันก็จะค่อยๆ drop ลงการที่เรากระตุ้นการสังเคราะห์โปรตีนหลายๆครั้งได้ใน1อาทิตย์เนี่ยบางคน train กล้ามเนื้อ ส่วนหนึ่งนะครับ 2-3 ครั้งเนี่ย การทานโปรตีนเยอะตรงนี้มันช่วย support แต่ถ้าเกิดคุณฝึกไม่ถึงแล้วคุณทานโปรตีนเยอะเกินไปแน่นอนครับมันก็มีส่วนเหลือที่ร่างกายใช้ไม่หมดนะครับไปไหนครับร่างกายก็ขับทิ้งนะครับเก็บเป็นไขมันบ้างครับหรือถ้าทานโปรตีนเยอะจนพลังงานในข้อแรกเยอะเกินไปเนี่ยคุณก็ลดไขมันไม่ได้เช่นกันนะผมแนะนำว่าโปรตีนเนี่ยทานอยู่ประมาณ2เท่าน้ำหนักตัวกำลังดีนะครับถ้าเกิดคุณเป็นคุณผู้หญิงหนัก60ทานโปรตีนประมาณ100บวกลบเป็นคุณผู้ชายอย่างผมเนี่ยผมหนักประมาณ80ผมก็ทานโปรตีนประมาณ160บวกลบใครที่ฝึกหนักนะครับฝึกเข้มข้นอย่างผมเนี่ยเล่น6วันต่อสัปดาห์แล้วจำนวนเซตต่อกล้ามเนื้อเนี่ยสูงนะครับ 20-30 เซตต่อกล้ามเนื้อต่อสัปดาห์อาจจะทานโปรตีนได้มากกว่านั้นอีกเล็กน้อยผมทานไปนะครับเลยขยับขึ้นไปอยู่ที่ประมาณ2กว่าๆถึงเกือบ 2.5 เท่าเลยทานโปรตีนอยู่ประมาณ200กว่ากรัมนะครับผมหนัก80เพราะฉะนั้นเนี่ยมันขึ้นกับเลเวลกิจกรรม weight training ของคุณเนี่ยว่ามันฝึกหนักฝึกบ่อยแค่ไหนด้วยนะครับแต่โดยทั่วไปเนี่ยโปรตีนอยู่ประมาณ2เท่าไม่แนะนำให้ทานเยอะจนเกินเหตุนะครับ ข้อผิดพลาดส่วนที่3นะครับนั่นคือคุณกระจายการทานโปรตีนไม่เพียงพอกล้ามเนื้อมันเลยไม่ขึ้นนะครับผมก็เคยเป็นคนที่ผิดพลาดแบบนั้นมาก่อนนะครับในสมัยแรกๆที่ผมศึกษาเฮ้ยเราแค่ทานโปรตีนครบทั้งวันมันก็พอนะครับร่างกายก็นำไปใช้ได้แต่อย่าลืมว่าเมื่อคุณทานอาหารมื้อหนึ่งขึ้นมาเนี่ยร่างกายจะเกิดการสังเคราะห์โปรตีนเพิ่มขึ้นอันนี้คุณต้อง weight training มาก่อนนะครับแล้วคุณก็ทานโปรตีนเข้าไปร่างกายสังเคราะห์โปรตีนเพิ่มขึ้นหลังจากนั้นเนี่ยอัตราการสังเคราะห์โปรตีนจะค่อยๆ drop ลงถึงแม้หลายคนนะครับบอกว่าผมทำ fasting ซึ่งผมก็เคยทำมาหมดทุกรูปแบบแล้วคุณทานเยอะทีเดียวร่างกายมันค่อยๆเอาไปดูดซึมก็จริงครับแต่ช่วงระยะเวลาดูดซึมอ่ะคุณคิดดูมันก็อยู่ประมาณ 4-6 ชั่วโมงถูกไหมครับราวๆนี้ แต่ถ้าคุณกระจายโปรตีนครับวันหนึ่งคุณมีช่วงที่ไม่ได้นอนหลับกี่ชั่วโมงอ่ะ24 ชั่วโมงคุณนอนไป 8 และเหลืออีกเท่าไหร่16 ชั่วโมงจะดีกว่าไหมถ้าเกิดคุณกระจายโปรตีนให้ร่างกายได้รับในช่วงเวลาที่กว้างเพียงพอนะผมจึงแนะนำว่าถ้าใครที่จะเน้นสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยกระจายโปรตีนอย่างต่ำไม่ควรต่ำกว่า 3 มื้อนะครับดีที่สุดนะครับ 4-5 มื้อต่อวันกระจายโปรตีนซอยซอยซอยโปรตีนนะครับร่างกายจะกระตุ้นการสังเคราะห์โปรตีนได้หลายครั้งต่อวัน ผมขอพูดดักไว้ก่อนนะในมุมของคนที่เฮ้ยบ้าการทานโปรตีนแบบเฮ้ยสุดโต่งเกินไปเขาก็มี research ครับว่าถ้าเกิดคุณให้โปรตีนตลอดเวลาเนี่ยให้กรดอะมิโนในกระแสเลือดตลอดเวลาเนี่ยจริงๆร่างกายเนี่ยมันก็จะมีการ peak ในการกระตุ้นการสังเคราะห์โปรตีนเนี่ยแค่ประมาณ 2 ชั่วโมงแรกนะครับแล้วมันก็ drop ลงเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราให้ถี่ๆเกินไปเนี่ยมันก็ไม่ได้มีประโยชน์มันต้องเว้นช่วงหน่อยนะครับสัก 2-3 ชั่วโมงเพื่อให้ร่างกายมัน reset นะครับการตอบสนองต่อการดูดซึมโปรตีนและนำไปใช้เนี่ยนะครับคือเซตให้ร่างกายให้เซลล์มัน sensitive แล้วคุณจะกระตุ้นการสังเคราะห์โปรตีนได้ดีที่สุดนะครับมื้อหนึ่งห่างกันประมาณ3 ชั่วโมงบวกลบวันหนึ่ง 4-5 มื้อผมว่าเพียงพอ กลับกันนะครับถ้าใครยังนิยมเรื่องของการ fasting อยู่ผมก็แนะนำว่าเฮ้ยคุณก็อย่า fast นานเกินไป fast สัก 16/8 นะครับเต็มที่นะครับถ้า 18/6 เนี่ยมันก็พอจะทำได้ในคุณผู้หญิงนะครับ การทานโปรตีนกระจายมื้อเนี่ยผมแนะนำกับทุกคนไหมผมก็อาจจะต้องบอกว่าเฮ้ยมันอาจจะไม่เหมาะกับทุกคนนะครับเพราะว่าบางคน1ไลฟ์สไตล์ไม่สะดวก2นะครับเขาไม่ได้มีขนาดกล้ามเนื้อมากขนาดนั้นที่จะต้องแบบกระตุ้นการสังเคราะห์โปรตีนบ่อยๆอย่างคุณผู้หญิงเนี่ย ก็อาจจะเหมาะกับการทำ fasting นะครับแต่คุณผู้หญิงที่ train weight training แบบถี่ๆบ่อยๆอยากสร้างกล้ามเนื้ออยาก burn ไขมันเร็วๆเนี่ยผมก็มักจะแนะนำว่ากระจายโปรตีนจะให้ผลที่ดีกว่านะครับนี่ก็เป็นข้อผิดพลาดนะครับแล้วก็วิธีแก้ไขนะครับในการที่จะช่วยรักษากล้ามเนื้อและดีกว่านั้นนะครับเพิ่มกล้ามเนื้อในช่วง diet ถ้าใครที่กำลังเพิ่มหนักอยู่คุณก็เอาหลักการเนี่ยไปใช้ได้เลยนะครับมีคำถามตรงไหนสงสัยเนี่ยคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผมจะช่วยตอบนะครับแล้วก็ทำคลิปนะครับดีๆแบบนี้ออกมาให้กับเพื่อนๆนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมอาจารย์ Gundam ครับ